นาอบรมนะครับได้พระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ เราจะมีวิทยากรคนไทยนะครับที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้นะก็เป็นพระพรอย่างมากนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับท่านที่มีโอกาสได้เข้ามาอบรมสัมมนาในภาคบ่ายนะครับได้รับความหนุนใจมากทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงใช้อย่างมากมายนะครับในประเทศไทยนะครับท่านแรกเลยนะครับก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณท่าน ผู้ปกครองบรรชัยจิรไตรทานนะครับท่านเองนะครับเป็น ประธานบริษัทพีกรูทแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิ หมื่นทวีทรัพย์ฟ้าใส หมื่นทวีทรัพย์ฟ้าสดใสนะครับ หมื่นทวีฟ้าสดใสครับท่านตะวันสิ้นผมนะครับต้องขอประทานอภัยด้วย นะครับท่านเองนะครับมีพระพรอย่างมากนะมีหัวใจนะจะเห็นพระคุณพระเจ้าเกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยที่หลายพื้นที่ท่านเองมีพระพรอย่างมากมายครับเช่นเองในบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเราเองได้พรจากพระเจ้าอย่างมากมายนะครับแล้วก็ท่านเองก็มีโอกาสได้นำบุตรชายนะครับผู้ที่พระเจ้ากำลังใช้นะครับคุณ ไตรนุภาพจิรไตรทานนะครับซึ่งเป็นลูกชายที่ กำลังนะครับเป็นพระพรอย่างมากมายนะครับนั่นเองก็ทั้งครอบครัวได้มีโอกาสได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับนี่ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ ท่านนะครับต่อไปนะครับนะท่านศาสตราจารย์ดรนะครับชาตรีโสพลบรรณรักษ์นะครับซึ่งนะครับพี่น้องได้มีโอกาสได้ฟังคำพยานของท่านนะครับโอ้พี่น้องครับได้พระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายจากอดีตมาเฟียนะครับตอนนี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับนะครับเมื่อก่อนถือปืนนะครับตอนนี้ถือพระคัมภีร์ท่านบอกนะครับแล้วก็ไปที่ไหนแบ่งปันพระคำของพระเจ้าครับพี่น้องนั่นเองนะครับเราได้พรจากพระเจ้าอย่างมากมายนะครับนั่นเองก็ ทั้งหมดทั้งมวลเองนะครับพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้นะครับและนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ คณะทีมนมัสการ True Worshipper นะครับแล้วก็ศิลปินดารานะครับอีกหลายๆท่านทีเดียวเลยนะครับซึ่งผมเองก็ไม่อาจจะกล่าวนำได้ทั้งหมดนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนร่วมกันในการให้นำความบันเทิงนำพระพรของพระเจ้านะครับมาสู่บรรยากาศที่สร้างความสุขนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงโปรดจัดเตรียมนะครับขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะทั้งพี่น้องคริสเตียนพี่น้องนะครับที่มารับเชื่อพระเจ้านะครับทุกๆคืนนะครับโอ้พี่น้องรับพรจากพระเจ้าอย่างมากมายครับทุกคืนนั้นพระเจ้าอวยพรนะครับอย่างเช่นค่ำคืนนี้ก็มีพี่น้องหลายท่านนะครับได้มีโอกาสได้เกิดเปิดใจต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่าลืมนะครับมีโอกาสได้ไปคริสตจักรนะครับแล้วก็ไปพบกับรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคณะทำงานด้วยนะครับที่นะครับคณะกรรมการจากโบสถ์ต่างๆนะครับในพื้นที่กรุงเทพโซนตะวันออกเฉียงเหนือได้ร่วมเป็นได้ร่วมมือกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการจัดงานนี้นะครับทุกอย่างออกมาสวยงามมากครับพี่น้องทั้งหลายครับนั่นเองก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องให้เราตบมือขอบคุณพระเจ้าด้วยกันดีไหมครับพี่น้องทั้งหลายครับขอบคุณพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าครับและในโอกาสนี้นะครับผมเองก็จะขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณะทำงานที่จะมอบของที่ระลึกนะครับขอบคุณท่านวิทยากรนะครับจริงๆแล้ว บางท่านก็เดินทางกลับไปก่อนอย่างเช่นว่าอาจารย์เดวิดพาร์คนะครับก็ท่านกลับไปก่อนนะฮะก็สองท่านอยู่ข้างบนเวทีนี้ครับผมในนามของคณะกรรมการจัดงานก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองด้วยนะครับก็ในโอกาสนี้จะถือโอกาสมอบของขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับเดี๋ยวเป็นช่วงเวลาที่ท่านประธานจัดงานจะมอบของที่ระลึกนะครับให้กับท่าน ผู้ปกครองนะครับวันชัยจิระไตรทานนะครับแล้วก็ ท่านรองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ดรชาตรีโสพลบรรณรักษ์นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับที่ ยังอยู่ในงานนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับหลังจากนี้เราจะอธิษฐานปิดแล้วก็จะมีการจับรางวัลนะครับ เช่นเช่นทั้งสองคืนนะครับว่าใครจะได้รางวัลไปนะครับใครที่ไม่อยู่นะครับเราก็จะถือว่าท่าน ได้รางวัลแต่เราไม่ไม่ได้มอบให้นะครับให้เฉพาะคนที่อยู่นะครับ
อยู่ให้จนจบงานนะคะ ไม่งั้นจะถือว่าท่านสละสิทธิ์
พี่น้องครับเดี๋ยวเราเรียนเชิญท่านผู้ปกครองวันชัยจิระไตรทานที่จะนำเราในการอธิษฐานปิดในค่ำคืนวันนี้ เลยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญครับ ท่านประธานอาจารย์อาจารย์สมบัติยังอยู่อยู่กับเรานะครับเพื่อที่จะจับรางวัลด้วยนะครับ
ขอพี่น้องลูกของพระเจ้าทุกคนนะครับที่อยู่ในห้องประชุมนี้ได้ยืนขึ้นเพื่อเราถวายเกียรติกับพระเจ้าของเรานะครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งสูงสุด พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งสูงสุดในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าลูกที่รักของพระองค์ ที่อยู่ร่วมกันณที่นี้ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงนำลูกของพระองค์ทุกคนในการได้เข้าเฝ้านมัสการพระองค์ร่วมฟังคำเทศนาอธิษฐานและการ อวยพร รักษาเหนือผู้เจ็บป่วยและผู้ที่ต้องการรับความรอดในองค์พระเจ้าพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ให้รายการต่างๆทั้งสามคืน สามวันผ่านไปด้วยดีเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และเป็นที่ชื่นชมของลูกของพระองค์ทุกคนในบัดนี้ลูกทั้งหลายทุกคนของพระองค์จะร่วมกัน แยกย้ายกันกลับบ้านขออวยพรให้ทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยขอสันติสุขความชื่นชมดีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและความปลอดภัยและความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้น ได้อยู่กับลูกของพระองค์ทุกคนต่อไปจึงกราบทูลขอบคุณทูลขอสิ่งทั้งปวงนี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เอเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะครับในการที่จับมอบรางวัลสักห้ารางวัลครับแล้วก็อาจารย์อีกห้ารางวัลนะครับ